Ticker แบบไหนที่หุ้นจะขึ้น Bid Offer เป็นยังไงที่พร้อมจะไปต่อ มาเรียนรู้พร้อมกันในช่อง DEEN SCALPER นะครับ คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาหาความรู้ก่อนการลงทุนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดหุ้นซิ่งมันๆนะครับ เรามาดู UMI กันนะฮะ UMI สิบสาม สิบสี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ศูนย์จุดเก้าสี่ ศูนย์จุดเก้าห้า โอ้โห ศูนย์จุดเก้าห้า ว่าไงฮะ ศูนย์จุดเก้าสี่ ไปไม่ได้นะครับ ศูนย์จุดเก้าสี่ เก้าสี่รวบไปแล้วฮะ ศูนย์จุดเก้าสี่ รวบไปแล้ว UMI ศูนย์จุดเก้าห้า ไปได้ไหม ไปแล้ว ศูนย์จุดเก้าห้า ไปแล้ว รวบแล้วยันด้วย รวบแล้วยันด้วย เก้าหก ไปแล้วครับ ไปแล้ว ศูนย์จุดเก้าหก ต้านได้ไหม ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ว่ายังไงฮะ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ไปแล้วครับ โอ้โห เก้าแปดแล้ว สุดยอดเลยฮะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ว่ายังไง ศูนย์จุดเก้าเก้า ไปอีกแล้วครับ โอ้โห โดนตบนะฮะ อ๋อ เก้าเก้า ยันแล้วครับ หนึ่งศูนย์ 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 ไปได้ไหม ไปได้ไหม โอ้โห ยันไปยันมาฮะ ยันไปยันมา อือหือ หนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ต้องยันนะฮะ ถ้าจะไปต่อต้องยัน หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง โอ้โห อย่างนี้ตื้อแล้วฮะ ตื้อแล้ว เพนก่อนครับ เพนก่อน เปิดมาได้สามสี่ สี่ห้าช่องก็โอเคนะฮะ เป็นจังหวะพักเขาแล้วครับ เป็นจังหวะพักเขาแล้ว โอ้โห ไหลลงแล้วไหลลง ต้องเข้าไวออกไวนะครับ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาหาความรู้ก่อนการลงทุนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดหุ้นซิ่งมันๆนะครับ DEEN SCALPER ผู้ชนะบอกทำได้ต้องฝ่าฟัน ผู้แพ้บอกเลิกฝันมันยากไป